ชาดกว่าด้วย ลิงกับควาย อรรถกถา มหิสชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี ในพระนครมีครอบครัวเศรษฐีตระกูลหนึ่งมีทรัพย์สมบัติบริวารและฝูงสัตว์เลี้ยงมากมาย ซึ่งในบรรดาสัตว์เลี้ยงที่ใกล้ชิดกับมนุษย์หน่อยก็มีลิงกับช้าง ลิงนั้นอาศัยอยู่บนต้นไม้ในบริเวณบ้าน ส่วนช้างก็อยู่ในโรงช้าง ซึ่งเจ้าลิงจอมซนมักจะไปเล่นที่โรงเลี้ยงช้างเป็นประจำ มันชอบไปนั่งเล่น นอนเล่นบนหลังแม่ช้างพังตัวหนึ่ง นอกจากมันจะกิน นอน แล้วมันก็ยังอึรถ ฉี่รถบนหลังแม่ช้างพังนั่นแหละ ซึ่งแม่ช้างพังตัวนั้นก็ไม่เคยทำร้ายมันเลย ด้วยความที่เป็นช้างผู้ใจดี มีเมตตาและมีศีล ครั้นวันหนึ่งเจ้าลิงก็เข้าไปที่โรงช้างเหมือนเดิม ปีนกระโดดขึ้นหลังช้างด้วยความคุ้นเคย แต่ให้บังเอิญว่าวันนั้นคนเลี้ยงช้างได้พาแม่ช้างพังผู้ใจดีออกไปอาบน้ำที่นอกโรงช้าง ช้างที่อยู่ในโรงกลายเป็นช้างพลายวัยฉกรรจ์นิสัยดุร้ายตัวหนึ่ง เมื่อลิงวิ่งปรืดขึ้นไปบนหลังของมัน เจ้าช้างพลายจึงเอางวงจับลิงแล้วก็ฟาดลงกับพื้นอย่างรวดเร็ว หนำซ้ำยังกระทืบจนแหลกคาเท้า ต่อหน้าต่อตาคนเลี้ยงช้างที่จะเข้ามาช่วยแล้ว แต่ก็ไม่ทัน เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ถูกนำไปพูดกันปากต่อปากจนรู้กันทั่วพระนคร เย็นวันหนึ่งเหล่าพระภิกษุก็ได้นำเรื่องนี้มาสนทนากันในโรงธรรมสภาว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย เจ้าลิงจอมซนในตระกูลของเศรษฐีชื่อโน้นถูกช้างพรายเหยียบตาย เพราะความรำคาญที่ถูกลิงปีนขึ้นไปขี่หลัง เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่เจ้าลิงจอมซนถูกช้างฆ่าตาย แม้ในกาลก่อนก็เช่นกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีพญากระบือหรือควายตัวหนึ่งเกิดและเติบโตในป่าหิมพานต์ เมื่อโตเต็มวัยมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีพละกำลังมหาศาล พญากระบือนั้นหากินตามเชิงเขา เงื้อมเขา ซอกเขา และในป่าทึบ วันหนึ่งได้ไปพบกับต้นไม้ใหญ่ที่มีกิ่ง ใบ ร่มรื่น มีผลดกสุก อันหวานหอมอร่อย เมื่อเก็บผลไม้กินจนอิ่มหนำสำราญแล้ว ก็ได้ยืนพักที่ใต้ต้นไม้นั้น ซึ่งบนต้นไม้เดียวกันนั้น ก็มีเจ้าลิงจอมซนตัวหนึ่งนั่งกินผลไม้อยู่ เจ้าลิงตัวนี้หากินอยู่ในละแวกใกล้ๆนี้ มันอาศัยอยู่ในซอกเขาและมาเก็บผลไม้กินทุกวัน กินบ้าง ขว้างทิ้งบ้าง เพราะมีเหลือเฟือ เมื่อมันกินอิ่ม มันก็ได้ไต่ลงมาจากต้นไม้ พอเห็นกระบือตัวใหญ่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ มันจึงนึกสนุกกระโดดลงมาบนหลังของพญากระบือ เมื่อเห็นว่าพญากระบือเฉยๆ ไม่มีทีท่าอะไร มันจึงจับเขาทั้งสองข้างโหนเล่น จับหางแกว่งไปแกว่งมาเล่น พญากระบือก็เฉยอีก ด้วยความที่เป็นกระบือพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นผู้ประกอบด้วยขันติ มีเมตตาอยู่ในกมลสันดาน แม้เมื่อเจ้าลิงจอมซนนั้น จะอึรถ ฉี่รถบนหลัง พญากระบือนั้นก็เฉยๆ ไม่ฮึดฮัด ไม่หงุดหงิดแต่อย่างใด จนรุกขเทวดาผู้สถิตอยู่บนต้นไม้นั้นทนไม่ได้ จึงปรากฏกายออกมาให้เห็นเฉพาะพญากระบือ แล้วกล่าวกับพญากระบือว่า แน่ ท่านพญากระบือ ท่านกำลังถูกเจ้าลิงจอมซนนี่ดูหมิ่น เบียดเบียน เหตุไรท่านจึงไม่ขวิดมันด้วยเขา ไม่เหยียบมันด้วยเท้า หรือไม่ปัดป้องใดๆเลย พญากระบือกล่าวตอบด้วยความใจเย็นว่า ดูก่อนท่านรุกขเทวดา เราเป็นผู้เจริญกว่าลิงนี้ทั้งชาติ โคตร และอายุ หากเราอดทนอดกลั้นเรื่องแค่นี้ไม่ได้ ความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของเราที่หวังตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตจะสำเร็จได้อย่างไร เราไม่จำเป็นต้องฆ่าลิงตัวนี้ให้เป็นบาปกรรมหรอก ลิงก็มีนิสัยแบบนี้เป็นธรรมชาติของมัน มันกระทำกับเราแบบนี้ เมื่อมันไปเจอกระบือตัวอื่น หรือไปเจอสัตว์อื่น มันก็จะไปทำแบบนี้เหมือนกัน แล้วเมื่อนั้นมันก็จะถูกฆ่าตาย กล่าวจบ พญากระบือก็เดินหลีกไป ส่วนเจ้าลิงก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ เก็บผลไม้ขว้างเล่นอย่างซุกซน พญากระบือหากินในละแวกนั้นได้ไม่กี่วัน ก็เดินทางไปหากินในถิ่นอื่นต่อ ส่วนใต้ต้นไม้ใหญ่นั้นก็มีกระบือหนุ่มตัวใหม่มาเก็บกินผลไม้แทน เมื่อกินอิ่มหนำสำราญก็ยืนพักใต้ต้นไม้ กิริยาอาการเหมือนพญากระบือไม่ผิดเพี้ยน ฝ่ายเจ้าลิงที่เพิ่งออกมาจากซอกเขาไม่ได้สังเกตอะไร ปีนขึ้นไปเก็บผลไม้กินเหมือนเดิมที่เคยทำทุกวัน พอกินอิ่มก็กระโดดใส่หลังกระบือที่อยู่ใต้ต้นไม้ ด้วยคิดว่าเป็นพญากระบือโพธิสัตว์ตัวเดิม ทันทีที่เท้าของมันแตะบนหลังกระบือ ร่างของมันก็ถูกสะบัดปลิวตกลงไปบนพื้นดินอย่างไม่ทันตั้งตัว มิหนำซ้ำกระบือหนุ่มยังตามไปขวิดมันด้วยเขาโง้งคมแข็งแรง เมื่อมันปลิวไปอีก กระบือหนุ่มก็วิ่งเข้าใส่และกระทืบซ้ำจนร่างเจ้าลิงจอมซนแหลกรานขาดใจตายไปแบบไม่ทันได้สำนึกผิด พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ก็ทรงประกาศสัจธรรม กระบือหนุ่มที่ดุร้ายในครั้งนั้น ได้มาเป็นช้างพลายตัวที่ดุร้ายในบัดนี้ ลิงจอมซนนิสัยเสียในครั้งนั้น ได้มาเป็นลิงนิสัยเสียอีกในบัดนี้ ส่วนพญากระบือผู้มีจิตเมตตาในครั้งนั้น ได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า